ตรงนี้คือสถานที่รองน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากพระ จากพระเทว โอ้โหแปลกมาก พอถ่ายที่นี่เท่านั้นแหละแมลงอะไรวุบบินผ่านกล้องตลอดเลย <laughs> อยู่ข้างล่างไม่มีแมลงบินเลยงานนี้ เทวดามายินดีหรือเปล่าไม่แน่ใจบินผ่านกล้องตลอดเลย มาตอมกล้องเช่ ไปแล้วเดี๋ยว เทวดาอายฮะ นี่สถานที่เราน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะเอาไปดื่มเอาไปขายขวดละร้อยที่กรุงเทพซะหน่อย อุตส่าห์เดินทางมาไกล วันที่สิบ สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกจะมาอีกรอบหนึ่ง จะพาชาวคณะจากกรุงเทพ มาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไปดื่ม ที่ประเทศไทยก็มีร้อยเอ็ดบ่อน้ำทิพย์ ผาน้ำทิพย์ วัดชัยมงคล นี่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  ดูรางน้ำดูรางน้ำ ดูหัวดูหัว ดูหัวของรางน้ำ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเป็นยังไง นี่ น้ำมาจากสวรรค์นะจ๊ะ โอ้ แมลงเข้ากล้องตลอดเลยอือฮึ ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะอย่าอย่า มาปรากฏตัวเห็นก็ดีเหมือนกันแหละ นี่ในถ้ำ เมื่อมาแล้วควรมาเอาน้ำทิพย์ให้ได้มาดื่ม เพื่อความเป็นมงคล คนโบราณดั้นด้นมาเอาน้ำนี้ไปใช้มีแค่นี้น้ำไหลตลอดปีตลอดชาติ น้ำทิพย์นะจ๊ะอ่าฮะ น้ำทิพย์ของแท้เลย